อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้เยี่ยมชมการดำเนินงานสถานีวิทยุกระจายเสียง หนึ่งพัน กิโลวัตต์หรือว่า วี โอ เอ นะครับ หวังที่จะต่อยอดบริการข้อมูลข่าวสารกรมประชาสัมพันธ์แบบไร้พรมแดนครับ พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมการดำเนินงานสถานีวิทยุกระจายเสียง หนึ่งพัน กิโลวัตต์หรือ วี โอ เอ ที่ตำบลระโสม อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับสถานีวิทยุกระจายเสียงระหว่างประเทศประจำประเทศไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนและการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางการกระจายเสียง ผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง หนึ่งพัน กิโลวัตต์ ครอบคลุมพื้นที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลอดจนบริเวณตอนใต้ของจีนนะครับ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือชาวไทยและชาวต่างชาติในจังหวัดชายแดนและประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นเมียนมา ลาว เวียดนาม กัมพูชา และบังกลาเทศ โดยเผยแพร่รายการประเภทข่าวสาร สารคดี สาระน่ารู้ด้านการต่างประเทศ ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาลาว ภาษาเขมร และก็ภาษาเวียดนามนะครับ โดยรายการของฝ่ายสหรัฐนะครับ ซึ่งผลิตโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงอเมริกา มุ่งเน้นการเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ขณะที่รายการของทางฝ่ายไทยนะครับ ซึ่งก็จะผลิตโดยสถานีวิทยุสรานรมของกระทรวงการต่างประเทศ มุ่งเน้นการดำเนินงานตามนโยบายการทูตสาธารณะ การทูตวัฒนธรรม และการทูตประชารัฐ ซึ่งก็จะเป็นช่องทางการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร สร้างความรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับบทบาทและนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงการต่างประเทศครับ ทางอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็บอกนะครับว่าในประเทศไทยมี วี โอ เอ อยู่ สอง แบบ ก็คือคลื่นสั้นซึ่งกระจายเสียงออกไปในพื้นที่ที่ค่อนข้างไกลจากประเทศไทยมาก อย่างเช่นในตอนกลางของประเทศจีนหรือไปถึงยุโรปก็มีนะครับ แต่ที่มาเยี่ยมชมจะเป็นแบบมีเดียมนะครับ ออกอากาศอยู่ในพื้นที่ของ Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจริงๆก็จะหมดพันธสัญญาระหว่างรัฐไทยกับอเมริกาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นที่มาของการเข้าเยี่ยมชม และก็หารือกันดูนะครับว่าจะทำงานร่วมกันต่อไปหรือไม่ ประกอบกับประเทศไทยก็กำลังจะเป็นเจ้าภาพเอเปกจึงเชื่อมั่นว่าสถานีวิทยุ วี โอ เอ ที่เป็นการทำงานร่วมกันจะทำให้การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของไทย ครอบคลุมสู่กลุ่มเป้าหมายครับ
กับประเทศไทยเองกำลังที่จะเป็นเจ้าภาพเอเปก เราก็มีความรู้สึกว่าประเทศไทยยังมีจุดขายอีกหลายอย่าง ที่มีความจำเป็นสามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยมีรายได้จากการค้าการขายผลิตแรงงานที่ตรงกับความต้องการของต่างประเทศได้ ก็เชื่อมั่นว่าสถานีวิทยุ วี โอ เอ เนี่ยจะช่วยส่งข้อมูลเหล่านี้ไปยังประเทศปลายทางทั้งหลาย เพื่อให้เขาเห็นว่าประเทศไทยมีหลายอย่าง มีความพร้อมที่จะบริการเรื่องราวต่างๆของประเทศเขา แล้วก็เชื่อมั่นว่าการทำงานร่วมกันระหว่างไทยกับอเมริกา รวมทั้งการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเป็นประโยชน์แน่นอนครับ ทั้งกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา และประชาชนคนไทยเองทำมาค้าขายแรงงานทุกอย่างเราจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะผลิตอะไรเพื่อไปขายที่ไหน